นี่เปลี่ยนให้แล้วมา
2 โล 6ครับ2 โล 6ครับ
827ครับ
827เอาไป800นะ
800ครับ 800 ที่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
มีไหมมีไหมต้องมีแหละเอา 2เข่งมาขอ2เข่งมา800รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
เร็ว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 800เท่านั้นนะพี่นะเร็ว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 
800 เท่านั้น พี่มุกไม่ได้กดดันนะพี่มา <laughs> พี่มุกมาแล้วพี่มุกคนสวย
800 ครับ
นี่แหละลูกนี้แหละพี่มุกอยู่คนเดียวสบายมากบอกเลย
พี่มุกครับ
แกะง่ายเอ้ยเห็นไหมล่ะบอกแล้วแกอย่างน่ารักเลยไม่ต้องพูดเยอะเลยพี่มุกนี่
โอเค เนี่ยพี่มุกของแท้ แต่พี่มุกเขา F บ่อยมากเลยนะ
F ตลอดใช่ไหมฟอดดูประจำเลยพี่มุกเนี่ยคนนี้แหละจำ
ใช่
5
โปรไฟล์ได้
4
3
2
1
<laughs> หุยนี่แหละลูกนี้แหละพี่ใครได้ไปนี่โอ้ยสุดยอด
พี่มุกครับเอาอีกไหม
ไม่อยากจะพูดเลยนี่แหละ3 โลครึ่งครับพี่มุกนี่อยู่คนเดียวปอกสบายเลย
อ้าว1079ครับ
1079พี่เอาไป1000ครับเอาไป1000เนี่ยใครบอกว่าอยากได้ลูกเดียวเนี่ยแล้วแกะง่ายเนี่ยพี่คุ้มเลยลูกนี้เนี่ยเอาไปเลย
หนึ่งลูกสวยมาก 1000ครับ
1000พี่
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นพี่เร็ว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 
มารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยครับลูกนี้พอดีมากกำลังพอทานเลยนะครับ
รับพิมพ์รับ พร้อมชื่อเล่นครับ 1000
ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากกลางๆเลยอ่ะโอ้พี่ไผ่ไม่ใช่นะครับ
มีใครรับไหมมีใครรับไหมครับมีใครรับไหม
เอาไปเลยครับ 1000เท่านั้น1000รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับเป็นหมอนทองเนื้อหนึ่งนะครับจันทบุรีเลยนะพี่
ใช่แล้วครับหมอนทองแท้ครับ
หมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีเลยนะครับนี่ งามมากเอาไป1000จากพาราเท่าไหร่นะครับ
หนึ่ง
1079
จาก
จาก1079เอาไปเลย1000พี่มา
1000ครับ1000
ใช่รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
เร็วหน่อยนะพี่นะเร็ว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 หนึ่งลูกนะหนึ่งลูกสวยๆครับ 1000เท่านั้นนะ
ทุกคนจะหมดหน้าทุเรียนแล้วนะต้องรีบมา F กันเลย
พรุ่งนี้ร้านหยุดนะพี่นะพรุ่งนี้ร้านหยุดครับ F ให้
ใช่พรุ่งนี้หยุดนะครับพรุ่งนี้หยุดนะ
F วันนี้นะพี่นะพรุ่งนี้หยุด1 วัน
ต้องมา F กันวันนี้เลยนะครับเพราะว่าจะได้ทานเร็วๆเลยนะครับ
แม่นแล้วครับ
อ้าวมีไหมมีไหม
มีไหมจ๊ะ
โอ้ยืนนานเลยทีนี้ ถ้าไม่มีนะเอาไปเลย990นะ
เฮ้ย
เอาไปเลย990รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับมา990เลยครับ 990 นี่แหละไม่ถึง1ใบเทาพี่คุ้มยังไงก็คุ้มบอกเลยเจ้าของร้านไม่อยู่เราจัดเต็มเลยพี่
990 หนึ่งลูกสวยๆนะ 990 พี่แม่แดงครับ แม่แดง
นี่ถ้าเกิดแม่แดงไม่มานี่ฟอร์ดยืนอีกชั่วโมงนึงอ่ะ
ถ้าแม่แดงมานี่ยืนนานเลยนะเนี่ย เฮ้ย ขอบคุณครับแม่แดง
แม่แดงรอแคปครับมา
5
4
3เดี๋ยวแม่แดงรู้อยู่แล้ว
2
โอเค
5
แม่แดงเรียบร้อยแล้ว
4 2
1
เอาไปลูกนี้พอ เบาๆ นี่แหละลูกนี้แหละแม่แดงอีกลูกเลย
แม่แดงตัวแทนหมู่บ้านก็ว่า ขอบคุณแม่แดงครับ
3 โล 3ครับ
1023ครับ
1023 1023เอาไป
เอ้ย 1023
11 เอาไป 990ครับ
23 990รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
990 ครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับผมมา
แม่แดงมาอีกไหมแม่แดง
นี่
990จ้าพี่จ๋ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับพี่เร็ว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 
990 นะครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับมา
แม่แดงคนสวยของลูกๆ
นี่พี่มุกลูกนี้สวยนะ
เออมีไหมมีไหมพี่เร็ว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 
990เลย990มา รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
เออเร็ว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 ้
เอาแล วยืนนานแล้ว
ช่วยกันนะพี่นะพรุ่งนี้ร้านปิดนะครับ
เหลืออีกไม่เยอะครับเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวเอง
F ให้ได้ให้รีบ F มันเป็นปลายฤดูกาลแล้วนะพี่นะใก่ล้จะหมดเต็มที่แล้วครับ
ใช 990ครับมาใครรับพี่วันพี่วันอุ้ยสุดยอด
ให้พี่วันครับ
พี่วันน่ารักเนาะใช่ไหมแกเป็นเนี่ยแกน่ารักมากแกมา F เนี่ยดูดิ อุ้ยน่ารักมากเลยแม่แดงก็น่ารักเนี่ย
แคปครับพี่วัน
5
4
3
2
1พี่ทำรอรหัสต่อไปจ้า
นี่ เอาไปลูกนี้เลยพี่ทำมาพี่ทำลูกนี้แบบอย่างดีเลยอะ
ฝนแป๊บนึง
ผมว่าพี่ทำนี่แหละเหมาะกับลูกนี้สุดแล้ว3.7 โลครับ
3 โล 7
3.7 โลครับพี่
1135 ค่ะ
1135เหรอพี่เอาไปเลย1090
1090พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยค่ะ
ไปพี่ทำเลยพี่ทำลูกนี้เลยเหมาะที่สุดแล้วพี่ทำพี่
พี่ทำค่ะ
เออเห็นไหมล่ะอุ้ยแกน่ารักเนาะพี่ทำอ่ะแกน่ารัก ใช่เนี่ย F รหัสนี้น่ารักมาก
น้องไม่ได้ขาดความมั่นใจค่ะแม่น้องกลัวช่องปิว
ใครบอก
5
ใครพิมพ์เนาะ
4 3 2 1
เขาบอกว่าอะไรนะ
พี่ทำอย่าลืมเข้าบ้านให้หนูด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเราขายได้ทำไมตอนนี้ถึงขาดความมั่นใจ
<laughs> ไม่เอาฝัดห้อยหลวงปู่มั่น2.8 โลครับ
883ค่ะ
883ครับเอาไปอ่ะ800เลย
โอ้โห800 พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
เอาสิ เอาไปเลยครับ 800 พี่
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ800นะ
800ครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะจ๊ะ
นี่ ใช่ครับ800นะ เอาไปเลยครับนี่ลูกนี้นะ5ภูด้วย5ภูเอาไปเลย800รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ มา
มีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะหนึ่งลูกสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
หนึ่งลูกสวยๆเลยพี่เอาไปเลยครับ 800
800พร้อมเดินทางนะ
800พร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
ว้ายหงายลูก
เอฟพ่อค้าอุ้ยแม่จ้อ
พี่เอื้อยจ้าพี่เอื้อยรับจ้า
พี่เอื้อยเหรอครับแม่จ้อทุเรียนไหมครับแม่จ้อ
พี่เอื้อยจ๋าเราระวังนะพี่เอื้อยจ๋าเตรียมแคปนะจ๊ะ5 วินะ
5 4 3 2 1โอเคครับ
4 จ้ะ โอเคจ้ะ
ขอบคุณครับเอื้อยเอื้อยครับ ขอบคุณครับเอื้อย เอื้อยน่ารักขนาดเลย2.6 โลครับ
2 โล 6นะ
ใช่
827ครับ
827เอาไป790พอ
790พี่จะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับพี่เร็วเร็วเร็ว
ใช่เอาไปเลยครับ 790ครับ
พี่เก๋ครับ
เอ้ยพี่เก๋น่ารักมาก <laughs> ใช่ไหมพี่เก๋น่ารักเนาะพี่สายเนาะ
พี่เก๋พี่เก๋รอแคปครับ5 วิมา 4
<laughs>
2
ไปกันต่อเลยนะฮะ
ขอบคุณแฟนน้องเบนด้วยฮะ
นี่เอาไปลูกเล็กๆลูกหนึ่งพอ สำหรับคนงบน้อย2 โล 8พี่
2 โล 8 883ครับ
883ครับเอาไป800อ่ะ
เออหู
อุ้ยแม่แดง แม่แดงแม่แดง
เอาแล้วเหรอยังนี่ยัง
ใช่ไหมยังเหรอ เอาเหรอคนละหัด
หมดแล้ว
แม่แดง
800ครับ800พี่จ๋ารับพิมพ์รับพี่เปิ้ลครับ
พี่เปิ้ลน่ารักมากเนี่ยพี่เปิ้ลคนชื่อเปิ้ลน่ารักทุกคนเลยเอาจริงเนี่ยเห็นไหมล่ะ พี่เปิ้ลน่ารักเนาะดูอ่ะเห็นไหมล่ะ
4
3
2
1
ไปไปไปมาละมาละโอเคไป
อะไรวะ
3 โล 2 โล 9ครับ
2 กิโล 9911ค่ะ
911นะครับ911เอาไป 890
911 890พี่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ 890
มารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยพี่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยอยากได้แบบไหนบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้แบบลูกประมาณกี่โลก็บอกได้อยากได้2ลูกก็บอกได้3ลูก4ลูก5ลูกก็บอกได้เลยนะครับผมเอาขึ้นให้ได้หมดเลยนะ
เร็วนะ เร็วเร็วเร็ว เออ
ตามใจลูกค้าเลยสำหรับลูกนี้นะครับเอาไป890นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
890นะเดอะ
890
บอสมาบอกว่าไปแล้ว7เข่งนะ
890นะครับ890หุ้ยแม่แดงเหมาะกับลูกนี้เนาะ
เออ
ว่าไหม
จริงจริงจริงมันสวยเนี่ยเหมาะกับแม่แดงนะจริง
<laughs> แม่แดงนี่แกกินอร่อยเห็นแกชอบกินทุเรียนเนี่ยอุ้ย
ใช่ไหม
งาม
มา 800 เท่านั้นนะเอ้ย890ครับ 890
มาเลยมาเลย 890ครับ 890อ่ะ
หรือมีใครรับไหมครับมีใครรับไหม890เท่านั้นนะพี่นะสวยๆเลยหนึ่งลูกกลมๆครับ
890นะครับ890นะ
890พร้อมเดินทางนะพี่นะเร็วเร็วรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
รอเลยนะครับรอเลย มาเลยครับพี่เปิ้ลพี่มุกอะไรเนี่ยมาเลยรหัสนี้เลย
มา
อุ้ยคนดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย2,000ขอจอเข้าใจให้ผมด้วยนะครับขอสักแสนใจเดี๋ยวแถมทุเรียนฟรี1ลูก
เฮ้ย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 
มา เดี๋ยวให้ทุเรียน1ลูกมา
ของแท้
เดี๋ยวให้เล่นเกมมา ขอ6 ถึง 600,000 ใจมา มีไหมลูกนี้มีไหม
890 พี่
ลูกนี้ 890นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
เร็ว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 
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
เร็วนะเร็วนะ
รับให้หน่อยครับใครใจดีรับปิดรหัสนี้ให้หน่อยเร็ว
890เท่านั้นนะพี่นะเร็ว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 
890 นะครับ890นะ มีไหมมีไหม
มีไหมครับมีไหม
หรือว่าต้องเอาขึ้นลูกใหญ่กว่านี้ครับ
เป็นตันเลย
พี่แกมครับ
โอเค อุ้ยพี่แกมน่ารักมากเลย นี่แหละ
พี่แกมรอแคปครับมา
พี่แกมน่ารักเนาะ
พี่แกมรอแคปมา5 วิครับมา
<laughs> นี่แหละพี่แกมจริงๆแกน่ารักมากเลยนะจริงพี่ก้าพูดจริงใช่แกน่ารักมากอันนี้พูดจริงเลย
4 2 จริงเหรอ อายะอายะ อายะเองอายะ
ฝนรู้จักแก
ใช่เหรอจริงเหรอ
ใช่ฝนรู้จักแกแกน่ารักมาก
จริงเหรอ
3 โล 2ครับ3 โล 3 3 โล 3
3 1023
1023เอาไปเลยครับ1990อ่ะ
เออ เฮ้ย1990เลย1023
เอาไปเลยครับ990อ่ะอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
990ครับ 990
มาแล้วมาแล้วเอาไป990นะครับพี่990
990 990
ไป990นี่แหละลูกนี้แหละ ใครเอาลูกนี้ไปฟอร์ดรู้จักเลย <laughs> ใครเอาลูกนี้ไปฟอร์ดรู้จักเลยเอาจริง สนิทเลยสนิทเลย ซื้อปุ๊บสนิทปั๊บเลยอ่ะ ไม่ต้องชงประกรณ์ เอาไปเลยครับลูกนี้เอาไป990จาก1090
1023
อาจารย์1023ไป990เลยครับมา เร็วทุกคนช่วยกันช่วยกัน ใครได้ลูกนี้ไปนะคุ้มเลยอร่อยด้วยจริงๆเนี่ยดูดิ นี่ ดีเลย มาเลยครับ
เห็นไหมเห็นไหมมาแล
มาแล้วมายังมายังเ
้ว
ไป
ฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยขายไม่ได้เลยอ่ะไม่มีแพร
พี่นกครับ
นานพี่นกเนี่ยฟอรู้จักแกเด้อพี่นกอ่ะแกน่ารักมาก
ใช่ไหม
ใช่พี่นกน่ารักมาก
4
3
2
1
ไปไปไป โอ๊ย
<laughs> ขายไม่ได้เลยอ่ะไม่มีพี่เพลลี่อยู่
อยู่ตั้งนาน ไม่ได้สักลูกสักอะไรเลย อยู่ตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงแล้ว
ได้ตั้ง20 กว่ารหัสแล้ว
ถึงไหม
ถึง20 กว่า จริง
ทุกคนมาอยากได้แบบไหนแล้ว ผู้ชายขวัญอ่อน
โอ้ยมาเยอะเนาะ
แล้วลูกใหญ่ๆเนี่ยทำไมไม่เอาลูกใหญ่กันนะ
ไม่มีคนเอฟ
เนี่ย ลูกใหญ่มาก
เออ
5 กิโล 3
1583ค่ะ
1583มาไป1450
โอ้
โอ้
1583มาไป1450ไปเลยลูกใหญ่
1450เท่านั้นนะพี่นะ1450ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
จาก1583มาไป14
50
ไปเลยลูกใหญ่ภูใหญ่
อ๋อ
ผู้ใหญ่มาก
โอ้โห ภูแบบ ทำไมภูมันใหญ่ขนาดนี้1450
ผู้แน่นด้วย รับพิมพ์รับตามชื่อเล่นครับ
มาแล้วใครอยากได้เอาไปลูกหนึ่งเลยสวยๆเลยจาก1583
เร็ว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 
เอาไป 1450แค่นั้นเลย
1